เอาละสวัสดีครับผมดีเจ Basgamer นะวันนี้มาเจอกันกับเกม Oceanar.io ต้องเป็นหนึ่งในใต้ทะเลให้ได้ เวลาเริ่มเล่นต้องเป็นเอ้ยอะไรวะเนี่ยปลาแดงเมื่อกี้เขาเขียนว่าอะไรฮะคนไทยไม่ฆ่ากัน <laughs> เมิดไปเรื่อยๆไอ้พวกมันกับพุนพวกนี้มันทำอะไรผมไม่ได้หรอกโอเคผมจะขยายพันธุ์ปลาของผมสายพันธุ์น้ำหมูต้องเป็นใหญ่ในแผ่นดินเอ้ยในท้องทะเลพูดผิดแต่อุ้ยพวกนี้อุ้ยมันเลื้อยไวจังเอ้ย <laughs> ปลาบ้าอะไรเลื้อยวะเอาเป็นว่าอันดับเอาสิเอาปะล่ะเอาปะล่ะสู้ได้นะเว้ยมีแมงกะพรุนนะกูตายกูตายใจเย็นใจเย็นใจเย็นไอ้ดูปลาเนี่ยกลับมาใหม่ครับเมื่อกี้โอ้โหมีดูเดือดเลือดพลาดนิดนึงไว้อย่าแมงกะพรุนอย่าทำอะไรปลากูแมงกะพรุนโอเคมาอีกแล้วเหรอตายหมดปลากูตายหมดเฮ้ยไอ้บ้าเอ้ยช่วงนี้ผมก็ต้องกินแพลงก์ตอนเป็นอาหารก่อนมันเป็นอาหารที่โอชะที่สุดสำหรับปลาอย่างผมเพราะฉะนั้นแล้วแพลงก์ตอนธรรมดามันคงทำอะไรผมไม่ได้ต้องเป็นแพลงก์ตอนน้ำเลยแต่ปลาอย่างผมเนี่ยเกลียดเลยเกลียดแมงกะพรุนเป็นที่สุดเฮ้ยเจอได้นะเพื่อนนะเดี๋ยวมึงจะทำไปไหนแล้ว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 ไปฆ่ามันตระกูลปลาเหยินของเราเนี่ยมันต้องเป็นหนึ่งในใต้ทะเลแน่นอนอาณาจักรที่ผมกำลังสร้างไว้ผมรอปลาตัวเมียอยู่ <laughs> สิ่งปรปักษ์ของผมคือแมงกะพรุนสีขาวนวลนี้เห็นมันนิ่งๆอย่างนี้มันฟาดเรียบนะครับปลากูนี่เรียบเลยรวมร่างอ่ะดีดีเป็นปลาใหญ่แล้วโอ้โหตัวเท่ากูเลยโอ้โห ผมก็ไปเนี่ยอาจจะโดนแทะโลมได้อย่าเข้าไปเลยกูไม่อยากเห็นกระดูกตัวเองไอ้อะไรเหยินชมพูคิดว่าเจ๋งละวะไอ้น้องไงอะไรมึงไอ้มึงกล้ามาอย่าทำอะไรกูเลยโอ้มันกัดปลาน้อยผมไปตัวนึงครับรวมตัวกันเป็นปลาใหญ่อีกแล้วมาแล้วครับปลาไอ้เขียวไอ้เข้ามาดิอย่าเพชรขามันเด้อ กูตายเด้อกูตายกูตายกูขอโทษกู กลับมาโถ่ เหลือแต่กระดูกไง ไม่ได้ไปเปรี้ยวกับมันเลย มาแล้วน้องเพชรสวัสดีอย่ามาฆ่ากูจะไปแล้วแม่กระพุนเข้ามาเฮ้ยมาอีกแล้วไอ้ปลาดำปลาดำแดกลูกแม่งเลยแดกลูกมันดีดีเขาไม่แดกลูกมันเยี่ยมหลวงสิงห์กูเจอแล้วกูเจอแล้วฆ่าแม่งเลยฆ่าแม่งตาย yes วู้เอาแล้วเฮ้ยหวัดดีหวัดดีไอ้ น่าจริงเปล่าน่าจริงก็อย่าหยุดนะเพื่อนนะพร้อมข่าวอ้าวโอ้โหนิดเดียวแม่งเลย ว้า ต่างคนต่างถอยไป มึงก็ตกใจกูแหละกูรู้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้เหยินแดงอย่าพึ่งอย่าพึ่งโอเคปล่อยกูไปขอบคุณเหยินแดงไปไหน ไปไหน มานี่มานี่ก่อนมานี่ก่อนจ้ามานี่ก่อนจ้าจะได้นะเพื่อนนะฆ่าแม่งเลยเดินพวกยาวตายตายตายไหมตายไหมกัดมัน ใจเย็นดิเดี๋ยวถอยมาก่อนเฮ้ยมาดิไอ้ปลาไอ้เหยินเขียวอ่อนเอาไงเพื่อนสบายดีไหมว้าฆ่าแม่งเลย yes ฆ่าแม่งก่อนล้างสร้างตัวก่อนนะสัก200แต้ม ว้า ถอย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 ดับ7ครับเอ้ยมาดิอ๋อ เพิ่งมาเหรอมาเดี๋ยวอ้า กระตาไอ้เหยินแดงโอ้โหเดี๋ยวกัน ฟาร์มไป อ้า ช่วยด้วยอย่ามาทำกูถอยแม่งไง อ้าวหวัดดี เจ๋งกันล่ะเจ๋งก็สู้ได้ด้วยจะฆ่าแม่งเลยอย่าไอ้หวัดดีเพื่อนเจ๋งจริงปะล่ะโดนแล้วล่ะเอามาล่ะไอ้มาไงไป จะได้นะเพื่อนนะจะได้นะเพื่อนนะฆ่าแม่งเลยฆ่าแม่งเลยเฮ้ยใจเย็นเฮ้ยมึงเจอเหรออยากเจอใช่ไหมเพื่อนอยากเจอเหรอเอามาดิอยากเจอกัดแม่งเลยมาดิมาดิเจ๋งกันล่ะฆ่ามันไล่ฆ่าแม่งเลยมึงไปไหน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 แดกปูแม่งเลยดิโอ้โหดูดิปัดป้า อย่ามา อย่าทำกูเฮ้ยว่าไงว่าไงทำไมเหรอเจอได้นะเว้ยเจอได้อุ้ยเดี๋ยวกูตายเดี๋ยวกูตายหนึ่งเดี๋ยวกูตายเดี๋ยว อย่าฆ่ากูถอยนิดเดียวเองไอ้บ้า